อยาอยาอยา
เออรูปลุงได้ตีไก่มาน่ะ
นี่ครับ
เอ้เผือ มึงรูปหรือมึงได้ตีไก่มาน่ะ
ช่างของเรา ช่างบังไฟของเรา
ก้อนหินด้วย
เนาะก้อนหินเนาะ
กูถามมึงแต่ก่อนว่ามึงมาเล่าอยู่
ท่านมีเมากูจังละบ่อีสิเลยบ่
เออตีไก่ชนะหรือแพ้แบบนี้น่ะ
ช่างจอนกับช่างจอดบูธครับ
มึงน่ะตีไก่ชนะหรือมึงตีไก่แพ้
โอ้เพิ่มมาเลย
เสมอได้เงินหรือเสมอสีเงิน
เอาไอ้เลือก
เด้อมึงอ่อนอยู่เด้อบ่ทีแรก
เออเรื่องมันอ่อนนี่นะขุดลงจุกจุก
ย่าเว้านำ เขาโซ่ดินไผ่น่ะโค้งโซ่ดินไผ่เผิงยังเงินจากเขาจากบ้านเขาน่ะ
น้อยเนียนในต้น
แบบเบิด
อ่ามึงโยนทิพลงน้ำนะ
โอ้ย โทรศัพท์แม่
เมาเหล้าเลย
ทำเลย
เอาไหม
เอาขึ้นเอาขึ้นในก้อนนี่นี่
นี่สี่ขวบ
มันแตกตกลงนี่
ก้อนน่ะ
เออฮะล่ะ
กวางอ้อกวางอ้อ
กว้าง ลังกันเดียวมีท่าน
หน้าเฮาได้เบิกโกยอยู่หน้าเราเฮาน่ะ มืออื่นน่ะต้องเอา